โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอีกครั้งเช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Zicko TV ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแวนสายเวทนะครับ ตามคำขอที่มี FC ขอมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเล่นเป็นเซตเวททั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่าของที่ออกหรือว่าจะเป็นไอเทมนะครับ เป็นเวท rune ก็เป็นเวทหมดเลยนะครับ จังหวะนี้ต้องเปิดแล้วครับ ล่างเหรอ ล่างเหรอ เฮ้ยปั๊บปัง <laughs> แตกหนึ่งครับ จังหวะนี้แตกหนึ่งแล้ว เฟียวเงาะโหดเกิน ขอบคุณครับ เฮ้ยซาต้า โอ้ยซาต้าบินไม่ขึ้น <laughs> ซาต้าบินไม่ขึ้น ครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียด rune ไว้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ หรือว่ายังไม่รู้ แต่ว่าใน TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเป็น rune ไอเทม แล้วก็พลังแฝงไว้เลยนะครับ เฮ้ยซาต้า โอ้ซาต้าน่าจะตายอยู่เมื่อกี้ โอเคตายจริงด้วยผมช่วยล่างต่อดีกว่าครับ จังหวะนี้เป็นไงปังโอ้ยลาวิวนารัตเราทำไม โอ้โห มาหลอดก็ได้ <coughs> ไวเลสอีก ไปดีนะ <laughs> What the fuck ปากแซบจริงเลย เอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเราไม่เอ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 า เราเป็นตัว late game นะครับ ถ้าเล่นเป็นแวนเวทนะ ต้นเกมเราจะไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ว่าต้นเกมถ้า คิดว่าเงินนำฝั่งศัตรูหรือว่าฟาร์มเก่งนะ อุ้ย 3,200เลยเหรอ เฮ้ย เพิ่งมีรองเท้ากับดาบฟาร์มเองนะ <laughs> อันนี้ผมเพิ่งเล่นนะครับ จนจะปีหนึ่งแล้วเพิ่งจับแวนมาเล่นเลย แวนสายเวทเนี่ย ไม่มีคลิปหนึ่งอยู่ผมเอาแวนไปทำคีมันได้ประมาณ 4,000 5,000ใช่ไหมแต่ว่าผมยังไม่ลองมาเล่นเวทนะ อันนี้เพิ่งลองมาเล่นมีคนมาช่วยฟาร์มด้วย ขอบคุณครับ ลิงพูดพอจังลูกครับ อะไรอ่ะ เขาพูดอะไรกันเมื่อกี้ ปังปังปังลองกันตีอีกทีนึง ปัง 3,000 สตาร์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 ต้องโดนแล้วล่ะสตาร์ต้องโดนละแต่ว่าเสี่ยวมันบินอ่ะ เออมันจะบินไหมเนี่ยมันจะบินไหมเนี่ย เอาวอลคายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาแบบนั้นเลยวะเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าโอ้โหได้เว้ยมันได้ยิงด้วย ไม่อยากด่าเลย ผมไม่อ่านคอมเมนต์ดีกว่า มันเดี๋ยวมันดูน่าเบื่อ <laughs> ครับเดี๋ยวจะมาสอนต่อครับแวนนะครับพยายามต้นเกมนะครับถ้าจะเล่นแวนเวทนะครับพยายามลาดเพื่อนนะครับ <laughs> อันนี้ต้องพยายามนะพยายามลาดเพื่อนนะครับลาดให้เราเกิดนะครับเราถึงจะเล่นง่ายนะครับเราถึงจะเล่นง่าย คือจังหวะนี้เป็นไง เอาลิกเตอร์เฮ้ย ปังเฮ้ยไม่โดน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยลิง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 มาหลอดลิงมาหลอดมาหลอดลิงมาหลอดลิงลิงมาหลอด เอาเฮ้ยหิวเหรอหิวเหรอมาดิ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 เอาไอ้ลิงมาอีก ได้ไหมได้ไหม โอเคได้อยู่อุ้ยเมื่อกี้ก็ได้3เลยดิ คุ้มคุ้มคุ้ม ต่อ เมื่อกี้ละผมกดตายเกิดนะครับขาป้อม <laughs> ขาป้อมขาป้อมผมไม่ดีขาป้อม <laughs> ไม่ใช่เขาขาป้อมนะ คิดแต่ไม่เอา ปัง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 คลิปไปบนครับอุ้ย 4,500 แล้วมาวะมาวะ 4,500 แล้ว <coughs> ปัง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  โอเค โอเคได้มงกุฎแล้วครับ ผมได้มงกุฎชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น Boomstick นะเพราะว่า Boomstick มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ก็โอ้ไม่ถึง <laughs> โอ้ไม่ถึง โอ้ไปช่วยลิงกันเอ้ยไปช่วยมาลอดกัน โอ้มาลิงตายปะทักกันทักกัน เริ่มเจ็บคอนิดนึง เล่นไปด้วยภาคไปด้วยเจ็บคอนะครับ ดักลิงกันดีกว่า เฮ้ยเอามันไม่มา ใครจะมานะเอ้ยซาต้ามาซาต้ามา ซาต้าต้องโดนแล้วล่ะ skill 2 skill 1 smite ปังแตก smite ก็คือ punish นะครับ <laughs> ก็คือไอตัวที่ใช้ฟาร์มนะครับ <laughs> ผมชอบเรียก smite ตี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  ไอซาต้าจะบินใส่ผมเอ้ยเอาเอ้ยดักเงาครับดักซาต้าต้องดักเงาซาต้าต้องดักเงาซาต้าต้องดักเงา ซาต้าต้องดักเงา ซาต้าต้องดักเงานะ เฮ้ยบนแตกอะทุกคน ปังโอ้ย 6,000 แล้ว 6,000 แล้ว โอ้โห 7-1 เกิดละเกิดละ อันนี้เล่นกับแรงคอนนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นกับแพทเล่นกับโกนะ อันนี้คอนนะ คอนจะแบบกดแบบยังไงอะแบบ คล้ายๆแบบชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันแบบเนี้ยครับแบบกด5อย่างเงี้ยเพราะว่าผมจะได้เกิดด้วยไงถ้ากด5แบบรู้จักกันอะแบบ จะได้รู้ใจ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 โอ้ไม่ถึงไม่ถึงอุ้ยแหลมแล้วไม่ไหวแล้วไอ้ละกู เฮ้ยโอ้โห ไม่น่าเลยโอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย โดนรวบสอง <laughs> รวบสองรวบสอง เดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำแป๊บนะครับ <coughs> โอเค ชิ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะออกเป็นเอาเป็นเจาะเกาะปะต้านทานแทงหน่อยปะ รู้สึกว่ามาหลอดเขาจะอึดจิมหายเลย เปิดแมมหน่อยดีกว่า เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะครับ นิ่มเหรอ <laughs> ยังนิ่มเลย โอ้ลิกเตอร์ปากแซบอีกแล้ว มาจมดิน หมาตกหมาตกหมาตกตกหมาตาย <laughs> มาไม่ดีด มาไม่ดีดหรือเปล่า <laughs> มาไม่ดีด มาดีดีหน่อยสิ เดี๋ยวดักดัก เขาเรียกว่าแอบซุ่มแอบแซบแอบแซบ ชอบใจเหรอ <laughs> ไม่มีว่ะทุกคน ไม่มีตัวมาเลยอะ ทำไมไม่มีคนมาครับ เดี๋ยวตีมังกรกัน ได้ทดสอบ damage กับมังกรดีกว่านะ ทดสอบหน่อยจ้า ขอทดสอบหน่อยจ้า อุ้ย5,700 5,700แล้วทุกคน ข้าวอะไรก่อนนะ เล่นไม่เป็นเอาใหญ่ เออ เอาอุ้ยอุ้ยโดนนี่แล้วกู โอ้ย แขนแขนแขน มันต้องเจอไอ้ลิงไอ้ลิกเตอร์ เดี๋ยวมึงโดน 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 เดี๋ยวมึงโดนไม่ถึงอีก เก็บฝาก่อนดีกว่า ลิงกับลิกเตอร์ผมหมายหัวเลยอะ ผมหมายหัวมาแล้ว เดี๋ยวมันต้องโดนชุดเดียวตาย ไอ้โฆษณาเข้าอีกแล้ว ไม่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 แล้วมันจะยอมไม่เข้า เฮ้ยลิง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  ulti โอ้ยแตกเรียบร้อย มา shutdown RoV มันเกมตลก จอเกาะมาแล้ว ไหนแทงอยู่ไหนจ้าแทงแทงแทง มาหลอดมาหลอดเหรอ มาหลอดเหรออึดเหรออึดเหรออึดเหรอ <laughs> มาหลอดล้มมาหลอดล้ม เกมหาเมียเหรอคะ อะไรอะ มาพูดอะไรก็ได้ เกมหาเมียหามืออะไรอะ ถ้าครับ เอาเป็นสมุนเวทนะครับ จินไปหาไซไลน์โอ้ยบวกหนึ่งบวกหนึ่งครับบวกหนึ่งบวก หนึ่งไอ้ลิง <laughs> เริ่มมาแล้วทุกคนมาละ damage ผมมาละ damage ผมเริ่มมาละ แรงแรงแรงอยู่แล้ว ทีนึง <laughs> อันนี้แค่โดนไปไปเนี่ย5 4 3 2 1ลิกเตอร์เมื่อกี้ยังทำอะไรกู ไอ้ลิกเตอร์ไอ้ลิกเตอร์ ไอ้ลิกเตอร์ โอ้ขำมา แวนแรงจัด เอาไวโอเลตไวโอเลตขอไปทีนึงไปทีนึง โอ้แรงจริงอาเซตนี้เล่นโคตรมันเลยอะ หายไปเลยจุดจุดจุด เหลือลิงตัวหนึ่งลิงตัวหนึ่งเหลือลิงเหลือลิงเดี๋ยวจัดลิงอีกจัดลิงอีกรอจัดมัน <coughs> เดี๋ยวรอจัดลิงก่อน <coughs> โอ้ย รอจัดลิงนะครับ เฮ้ยลิงมันต้องมาตีเราอยู่ ไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิง <laughs> ไม่มีใครรอดจากข้าไปได้หรอก โอ้นี่ก็เกิดแล้วนะครับเกิดละอันนี้เกิดละอันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่าตอนนี้แวนเกิดละแต่ยังไม่ได้สมุดเวทนะครับถ้าได้สมุดเวทแรงกว่านี้อีกนะครับ อ๋อซอยป้อมก่อนซอยป้อมก่อนละป้อมป้อม แตกเรียบร้อยฉันอยู่นี่ <coughs> โอ้เริ่มเจ็บคอแล้วทุกคน ดักก่อนดักก่อนเอาของไปดูของแป๊บนึงเอ้ยมีคนมาก่อนเฮ้ยปัง <laughs> สมุดเวทมาแล้ว โอเค ครับ กล้วย ปังอุ้ยอุ้ยอุ้ย10,000ทุกคนเห็นไหม10,000โอ้10,000ละเอ้ยเดี๋ยวรอแล้ว10,000จริงหรือเปล่าวะ10,000จริงหรือเปล่าอุ้ย9,200แต่เรื่องมันน้อยนะ ก็ คงจะหมดแหละ หมดมุกเล่นละ โอเคครับนั้นก็คลิปนี้ครับขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับจะชนะละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ